เรามาดูเอกนามของแต่ละแต่ละพจน์ก่อนดูแต่ละพจน์นะครับอันนี้ดีพจน์นี้ดีกรีเท่ากับเท่าไหร่ครับ
สอง สามครับ
ดีกรีเท่าไหร่ครับ
สามครับ
อันนี้ดีกรีเท่าไหร่ครับ
สองครับ
อันนี้ดีกรีเท่าไหร่ให้ตัวแทนแต่ละฝั่งนะครับลองออกมาทำโจทย์ข้อนี้เอาละครับ ทีมนี้ส่งใครมาทำครับบ้างต้องมา เริ่มได้ครับ แล้วก็ลองตรวจเช็คซิว่าคำตอบของเพื่อนทีมเรากับของเราในกลุ่มนั้นเหมือนกันหรือไม่ ใช่ไหมครับ
เหมือนครับ
อ่าโอเคนักเรียนดูนะครับคำตอบอาจจะแตกต่างกันนะครับของเพื่อนฝั่งทางนี้เขามีศูนย์ x y กำลังสี่ถามว่าเราไม่ใส่ได้ไหมทีมนู้นเขาไม่ใส่ถามว่าได้ไหมครับ
ได้
เพราะว่า
บ่อทองนี้จะอยู่ที่ มัสยิดบ่อทองที่อยู่ข้างหลังนะครับ แต่ละที่จะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ อย่างที่
แปดกับสามตัดได้ไหม สองกับสามตัดได้ไหมครับ สองกับเก้าตัดได้ไหม
Ha, lepas tu sambung pula. Gambar yang ke yang ke lima.